สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นผู้สูงอายุอายุ เจ็ดสิบแปด ปี เป็นเป็นข้าราชการบำนาญ วันนี้ก็มาทำกิจกรรมได้เจอเพื่อนเก่า แล้วก็มีความสุขค่ะได้ฝึกอาชีพการถักทอ รู้สึกชื่นชม แล้วก็ ดีใจที่ได้มีส่วนร่วมในครั้งนี้ อย่าทำให้ยายมีความสดชื่น ถ้าคนแก่มันก็เหงาซึมเศร้านะคะ ถ้าได้มามันก็ดีขึ้น ต้องขอขอบคุณมากเลยสำนักงานจัดหางานจังหวัดขอนแก่น และศูนย์ผู้สูงอายุที่ทำกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นมาอยากถือว่ามีประโยชน์กับ ผู้สูงอายุมากมายเออแล้วขอขอบคุณท่านด้วยกันอาจารย์ก้อย สอนสอนตัวต่อตัวอดทนมากมายคนใหญ่ก็แบบขอบคุณมากๆทำให้ยายหายหายเหงาก็เป็นเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ อยากให้มีบ่อยๆด้วยทุกครั้งก็จะมาร่วมที่มีโอกาสนะ วันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ